อันนี้ก็คือเรามาพักที่เชียงใหม่เนาะที่พักชื่อใช้ชีวิตใช่ไหมก่อนถึงทางเข้าประมาณสัก สามร้อยถึงห้าร้อย เมตรนะก็จะเป็นถนนประมาณนี้เลยก็เลยจะแนะนำว่าถ้าใครที่จะขับเข้ามานะอาจจะต้องใช้รถสูงนิดนึง หรือไม่ก็ถ้าไม่มีรถสูงไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องลองโทรหาที่พักว่าเขาจะมี รถออกไปรับเราตรงที่ทางเรียบๆไหมเนาะอุ้ยตรงข้างทางนี้มีต้นไม้น่ารักจัง อีกนิดเดียวนะน่าจะอีกนิดเดียวใกล้ถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรเนาะ จะถึงที่พักแล้วโอ้ย
ระวังนะ
จ้ะ คือกลัวกลัวท้องรถโดนอย่างเดียวแหละ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาหนึ่งร้อยเมตรน่าจะยังไม่ถึงใช่ไหมต้องตรงไปก่อนเนาะ อึ๊บ
ที่เขาเลี้ยวกันข้างหน้าเลย
เขาน่าจะไปที่เดียวกับเราไหมสองคันข้างหน้า น่าจะอุ้ยเสียวตรงนี้ อึ๊บ จะถึงแล้วนะจ๊ะอีกนิดเดียวหนึ่งนาทีเท่านั้น ข้างหลังมีมอเตอร์ไซค์เนาะคุณลุงมอเตอร์ไซค์ตามมาอยู่แล้วก็ขับช้าๆนิดนึงนะกลัวขี้ฝุ่นไปโดนคุณลุง ถึงแล้วโอ้ยเสียวจังเลยตรงนี้ <laughs> ค่อยๆไป เสียวท้องอ่ะเสียวท้องน้อง อึ๊บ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  โหยังนะยังยังไม่จบ ยัง ยังหมุนลงต่อนะคะ อึ๊บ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  อ่าถ้าคนแบบ ขับรถอาจจะแบบ เป็นสาย ขี้กลัวนิดนึงเนาะก็อาจจะต้องให้เพื่อนกล้าๆขับให้เนาะเพราะบางทีมันก็ทางลาดๆลงเสียวๆอยู่นิดหน่อย ยังยังไม่ถึงนะจ๊ะ ใกล้แล้ว น่าจะที่จอดรถอยู่ข้างหน้าแล้วแหละ ใช่ไหม
ใช่นะคิดว่าเอา
คิดว่าถึงยัง
ข้างหน้าแหละ
อันนี้คือส่วนเลนอาจจะต้องแบบเบี่ยงกันแบบสุดฤทธิ์เนาะ ถึงหรือยังยังนะต้องไปต่อนะใช่ไหม หรือเขาจอดรถกันหรือยังไม่ใจ เจ็ดสิบเมตรถึงแล้วน่าจะถึงแล้วถึงแล้วแหละ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ว่าที่พักเป็นยังไงบ้าง รถกอล์ฟมารับแล้ววันนี้ฝาแจ้งมา ทางขึ้นค่อนข้างหินเนาะหินพอๆกับที่ขับรถเมื่อกี้เลย <laughs> ดอกไม้น่ารัก นะจ๊ะ มีกลิ่นด้วยเหรอ กลิ่นอะไร กลิ่นเหมือนดอกไม้ ต้องมีไก่อยู่ในนี้แน่เลยใช่ป่ะบ้านไก่ฮะ
อืมไก่แน่
หืม อ่ะ กุ๊ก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  ไก่ ไกลอะไรนะ อุ๊ย <laughs> เราก็มาเช็คอินที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเดินมาเราก็อาจจะ แหกนิดนึงนะ <laughs> ตุย ใช้คำว่าตุยดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยดอกไม้น่ารักนะที่นี่
ก็คือมันขึ้นลงบันไดไม่ได้ไง
อ้าว ถึงล็อบบี้แล้วครับ ใช้ชีวิต มานี่เลยจ้ะ อันนี้ก็คือบริเวณล็อบบี้เนาะ ตึ๊ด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 ตามนี้เลยจ้ะ
ขออนุญาตนะคะเหมือนคุณลูกค้าจองเซตมื้อเย็นไว้หนึ่งเซตใช่ไหมคะพอดีว่าทางตัวอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นนะคะต้องใช้เป็นคนทานละสองคนทานนะคะแต่ว่ามื้อเย็นจะเลือกเวลารับได้ค่ะก็คือเริ่มรับได้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มค่ะก็คือกว่าจะปิดสองทุ่มเนี่ยค่ะคุณลูกค้าสะดวกรับประมาณไหนไหมคะ
เย็นกินอยู่ในนี้ค่ะ
อืม เดี๋ยวมื้อเย็นกับมื้อเช้าก็ให้กินที่ล็อบบี้เนาะ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวมา take view ดูโคตรสวยอะ อากาศดีมากนะ บอกเลย feel ดีมาก ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปที่ห้องพักกันเนาะ จะเป็นห้องพัก ที่มีอ่างอยู่ข้างนอกนะ เขาบอกว่าอ่างมีน้ำอุ่นด้วยนะ ให้เราเปิดอุณหภูมิปกติอะประมาณครึ่งอ่างก่อน เราค่อยเปิดน้ำร้อน เพราะเขาบอกน้ำร้อนที่นี่จะไหลช้าและค่อนข้างจะร้อนมาก ถ้าเราไม่อยากลวกตัวใช่ไหม ครับ นี่เมาไม่ได้เลยนะเนี่ย อันนี้เมาไม่ได้เลยนะเนี่ย ฮะ ถ้าเมานี่กลิ้งลงไปเลยเนี่ย โหดอกไม้น่ารักจังเลยอะตรงนี้ดูนะ ดูดอกไม้นะ ดอกไม้น่ารักมาก ดู feel ดิ ดูวิวดิ โห สุดยอดอะ เมาไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ห้องเบอร์อะไรไม่รู้นะ น่ารักเหมือนกัน จริงๆแล้วห้องที่นี่มีประมาณสัก หลาย type อยู่นะ type หนึ่งก็ประมาณสักสามหลังเนาะ อย่าง type ที่เหมือนของเรานี่น่าจะมีทั้งหมดสามหลัง อุ๊ยตายแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้หันหลังกลับไปที่ล็อบบี้เนาะ จริงๆแล้วห้องพักของเราอะอยู่ใกล้ล็อบบี้มากที่สุดนะ เดินเหนื่อยน้อยที่สุดแล้วแหละ แต่ว่า <laughs> ยังเดินไม่ถึงจ้ะ <laughs> โอ๊ยตายแล้ว อายุเท่าไหร่เนี่ย อย่าไปบอกใครนะ พนักงานมาถึงก่อนเราแล้วเนาะ กับผู้ร่วมเดินทางเนาะ เหลือเราเนี่ยด็อกตักต๊อกแดกอยู่เลยเนี่ย ป๊าบ ยัง ยังไม่ถึง อ๋อ ห้องเราห้องเบอร์สามเนาะ เราจำผิดเป็นเบอร์สอง
แต่ว่าถ้าช่วงเนี้ยค่ะ
พนักงานน่ารักนะคะ
ช่วงแบบว่า
บริการดี
เปิดน้ำร้อนไปสักพักหนึ่งรอบแรกอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอน้ำเริ่มที่จะเปิดน้ำร้อนไปสักพักหนึ่งลูกค้าก็ลงไปทางน้ำร้อนเลยเพราะว่าไม่งั้น
จะเย็น
ใช่มันจะ
ดอกไม้น่ารัก
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวมารีวิวห้องพักกันเนาะ อ่างเริ่มเทิ่มเลย <laughs> เดินหอบ แอบเหนื่อยนิดหน่อย <laughs> อุ้ยอ่างใหญ่มากเลยนะ เนาะ อุ๊ยแต่ดอกไม้ตรงนี้น่ารักมากเลยเรียกว่าดอกอะไรนะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูดิ ดอกดิ น่ารัก โหเปิดน้ำกี่นานนะกว่าจะเต็มอ่าง
น้องบอกว่าตอนนี้อากาศมันเย็น
อ่าฮะ
คือก็คุณลูกค้าอาจจะต้องลงไปรอ น้ำร้อนอยู่ในในห้อง
เปิดแต่หัววันเลยก็ดีนะเนี่ยเนาะ
ก็ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ถ้าไม่งั้นเราอาจจะจะอาจจะเล่นก่อนแล้วก็ค่อยลงไปกินข้าวก็ได้นะ
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องพักเนาะ ห้องพักแบบ
เปิดประตูให้
ดูแบบ เจแปนิสสไตล์มากอะใช่ปะ ดูมีความแบบ เจแปนิสอะ อย่างนี้เลยนะ อ่างยังไม่มีน้ำเนาะยังแห้งๆอยู่เพราะเพิ่งมาถึงเนาะ แล้วก็มีโอ่ง มีอ่างมีโอ่งนะมีรองเท้าให้เปลี่ยนใช่ไหม ดูนี้กัน ดูวิวสิ อึ้งไปเลยครับท่านเจอวิวแบบนี้ ล็อบบี้ ไม่ได้มีคนเรียกใช่ไหม <laughs> ฮะ ได้ยิน เขาเรียกเราปะ เขาบอกว่าลูกค้าได้ยินไหม
จริงเหรอ
ใช่แต่เขาไม่ได้เรียกเราใช่ไหม แต่เราได้ยินนะ <laughs> แต่เขาเรียกลูกค้าคนอื่น
แล้วเขาเรียกเขาเขาเรียกใคร
เขาเรียกลูกค้า ลูกค้าได้ยินไหม นี่นะคะเตียงนอนเนาะ โหมีมีมีที่ตบยุงด้วย <laughs> เดี๋ยวนะโทษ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 อันนี้คือหน้าต่างเนาะประตูเข้าทางนี้เวลคัมโอ้ย เหมือนมือใหม่ฝึกรีวิวไงไม่รู้ มีรองเท้าให้เปลี่ยนเนาะ มีหน้าที่ใส่ลบ โหหอมมากห้องหอมมากบอกเลย หอม หอมถูกใจแน่เราเป็นประเภทติดกลิ่นเนาะ เดี๋ยวดูดิดูดิ อันนี้คือเรานอน แล้วใครเห็นวิว อ๋อมันมีกระจกโถทั้งไปว่าเขาเนาะเดี๋ยวดูรอบๆตรงนี้ก่อน มีที่ตบยุงแสดงว่ามียุงเหรอ อันนี้นะที่เขาบอกว่ามีชุดให้เปลี่ยนเนาะอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนแบบ แต่ว่าอยู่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 อะไรนะยูคาตะแต่ว่ามันเป็นยูคาตะเวอร์ชัน เวอร์ชันเหนือเหนือหน่อย ในนี้มีอะไรบ้างไม่รู้ อ๋อที่เราบอกว่า จะนอนมองเห็นวิวก็คืออย่างนี้นะ นอนแล้วเห็นวิวใช่ไหม ห้องน้ำไปทางไหน <laughs> อ่ะไม่ใช่
ทางนี้ค่ะ
ฮะ อ้าวแล้วอันนี้ไปไหนอ๋อนี่เป็นระเบียง <laughs> ห้องน้ำห้องน้ำไปทางนี้เนาะ ห้องน้ำเป็นอย่างนี้ ก็มี shower เนาะ แล้วก็มีมีรองเท้าให้เปลี่ยนในห้องน้ำอีกหนึ่งอันเนาะ แล้วก็อุ๊ยโทษนะจ๊ะโถเป็น Japanese style ญี่ปุ่น โถอัตโนมัตินะคะไม่ธรรมดา อึ้งไปเลยสิ ชอบเลยเป็นคนชอบห้องน้ำที่มีสายฉีดก้นแต่อันนี้พิเศษกว่านั้นไปอีกมีทั้งสายมีทั้งปุ่มกด ขอขอดมผ้าเช็ดตัวหน่อยได้ไหมดมหน่อยใช้ได้นะกลิ่นใช้ได้ นี่เลยวิว อันนี้ไม่ใช่รูปภาพนะคะอันนี้คือวิวจริงๆนะ นี่เลยประมาณนี้เลย
เรียนได้นะ
แล้วก็ด้านนี้มีระเบียงเนาะ เปิดยังไง โอ้ยก่อนอาจารย์อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแล้วใครต้มชาอ้ายน่ารักไปอีกอ่ะอุ๊ยตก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 ทางเมื่อกี้เดี๋ยวนะนี่โอ้โหเมื่อกี้จากง่วงๆนะตื่นเลยตอนนี้ เจอวิวแบบนี้ไปตื่นเลยดูดิอันนี้คือข้างระเบียงเนาะระเบียงข้างห้องใช่ไหมนี่โอ้โหลมเย็นมากนะบอกเลยตอนนี้เหมือนแบบติดแอร์ประมาณสักยี่สิบไม่เกินยี่สิบห้าแน่นอนลมเย็นด้วยนี่เลยเป็นห้องที่ติดล็อบบี้ที่สุดเนาะสะดวกที่สุดจริงๆที่นั่งแบบนี้เลยจ้ะประมาณนี้เลยเดี๋ยวมื้อเย็นเนาะอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรีวิวมื้อเย็นกันอีกทีเนาะเมื่อกี้เกือบจะจบแล้วยังไม่จบเนาะลืมไปว่าห้องนี้มีห้องใต้หลังคา มีที่นอนอีกหนึ่งที่นะจ๊ะเป็นบันไดแบบนี้แล้วแม่จะบอกความลับเลยว่าเราเป็นคนกลัวความสูงมาก <laughs> ขึ้นไปไงอะ
ได้ไหม
บันไดมันมันขึ้นอย่างนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่
หรอเดี๋ยวเราแอบมาดูในตู้กันดีกว่าเนาะ <laughs> ในตู้มีอะไรอ๋อในตู้ก็มีน้ำมีกาเนาะแล้วก็มีตู้เย็นเนาะเอาน้ำแช่ตู้เย็นไหมและด้านบนนี้มีอะไรเอ่ยอึ๊บหมอนเพิ่มหนึ่งใบดีมากเพราะเราเป็นคนนอนหมอนสูงอ่ะที่ติดค้างเอาไว้เราต้องไปแล้วเราต้องทำเพื่อทุกคนเนาะมันจะไม่หงายลงมาใช่ไหมกลัวจังเลยอ่ะเดี๋ยวนะ ขึ้นได้แล้วลงได้ไหมก่อนอย่างแรก ฮะ อึ๊บ ฮึบ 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 อ๋อ เขายังไม่ได้ตั้งที่นอนนะ มันเป็นที่นอนแบบนี้เนาะ ซึ่งเราปูนอนได้ใช่ไหม แต่ว่า <laughs> มีพัดลมด้วยเราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะ จบการรีวิวข้างบนเพียงเท่านี้ กลัวความสูงของแท้ ลงกันนะ โอ้ย สูงจัง อึ๊บ ฮึบ เรายังปลอดภัยดี เดี๋ยวเราก็จะนอนเล่นพักผ่อนก่อนเนาะ ก่อนกินมื้อเย็น หรืออาจจะเปิดอ่างแล้วก็ดูเนาะอุณหภูมิน้ำว่ามันแช่ได้เลยไหมเนาะ แล้วก็ถึงเวลาไปกินอาหารเย็นเนาะ กว่าจะเดินไปถึงก็ครึ่งชั่วโมงพอดีเนาะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งใช่ปะ <laughs> อึ๊บ เมาไม่ได้นะจ๊ะ บอกก่อนทางเนี้ย ดูก่อน <laughs> นี่คือถ้าเซนิดหน่อยก็คือเราอาจจะถึงเร็วกว่าเดิม <laughs> นั่นเนาะ ล็อบบี้ตรงนู้นเนาะ วับวับวับ อืม อืม ว่าแต่คนอื่นเขาแล้วรองเท้าโทษนะ นี่ เอารองเท้านี่มา อีคีบนี่ โห เจ็บง่ามชิบเป่งเลย คือเรา คือเรามีรองเท้าผ้าใบใช่ไหม เราขี้เกียจใส่ถุงเท้าไง คือความขี้เกียจของเราเนี่ย เดิน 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 มันดีดดบแดบดบแดบอยู่นะ โอ๊ย
เหยียบเขาเตียงหล่น
ฮะ
เหยียบเขาเตียงหล่น
อุ๊ย คนเต็มเลย เอ้ย เขามีแบบนั่งแบบนั้นด้วยเนาะ เอ๊ะ แต่เรานั่งกับพื้นก็ได้ไหม เนาะ อันนั้นอาจจะเป็นโต๊ะใหญ่เนาะ ซึ่งเรามาสองคนใช่ไหม แล้วเดี๋ยวจะมีเพื่อนเราเนาะมา แต่ว่าไม่ใช่มาพร้อมเรา อยากมาพร้อมเราแหละ แต่ที่พักไม่ว่าง เดี๋ยวก่อนนะ เรายัง อุ๊ย แม่ เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหม อ๋อ อันนี้เนาะ โอเค จ้ะ อืม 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 นี่เลย อืม ดูวิว ดูวิว เทควิวระหว่างทาง พักเหนื่อย เจ็บง่ามเท้านิดหน่อย ฟ้า ฟ้าสี สี สีอะไร มี มีหมอกหรือมีฝุ่น หมอกแหละ นี่ที่พักเราเนาะ ห้องนี้นะ ห้องสามนะจ๊ะ หนึ่งทับสาม ไทยนี้มีสามห้อง เราได้ห้องหมายเลขสาม ใช่ไหม ดอกไม้น่ารักนะ มีกลิ่นด้วยนะ แต่ไม่รู้ดอกไหนมีกลิ่นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเราจะได้โต๊ะไหนเนาะ ยังไม่ถึงเวลาเนาะ เราก็เลย อุ๊ย
นู่นเดินตรงนู้น
นั่นเนี่ย <laughs> อันนี้คือคิดถูกคิดผิดที่เราเดินลงมาใช่ไหม เดินลงมาเสร็จเราก็จะหิวหิวหนักๆเลยใช่ปะ <laughs> ใช่ปะ ที่พักเขาน่ารักนะ เมื่ออากาศดีจังเลยอะเนาะ เย็นชื่นใจ วันนี้ค่อนข้างมีกรุ๊ปใหญ่มาเนาะแบบมาหลายๆคันเนาะ เราเป็นผู้น้อยเราก็เลย โต๊ะเล็กๆต้นอะไรไม่รู้ว่ามีดอกนั้นด้วยเห็นปะแดงๆอ่ะ
กระเจี๊ยบค่ะ
เอ้าเหรอ โถเด็กเด็กกรุงเทพอะเนาะต้องเข้าใจ
เทพก็เลยไม่รู้เนาะ
ฮะ
เด็กบ้านนอกรู้ค่ะ
เด็กบ้านนอกรู้ใช่ไหมเด็กกรุงเทพไม่รู้
ค่ะ
มันกระจงกระเจี๊ยกอะไรนะ
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
เปิดเพลงแบบไอ้นี่มากเลยอะ ยุคแบบแปดศูนย์อะ
อืมอันนี้เจ็ดศูนย์ไหม
ฮะ
เจ็ดศูนย์ไหม
<laughs> น่าจะเราไปหาไก่กันดีกว่าไก่ป่านนี้กลับบ้านนอนแหละ โหอากาศดีมากเลยอะ นี่ไงกุ๊ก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 น้อง น้องลูกกลับบ้านยัง
ไปถ่ายบ้านไก่
ถ่ายบ้านไก่แต่ว่าไก่ไม่อยู่ไงเพราะว่าคนไปถ่ายบ้านไก่ไก่ก็เลยไปเนี่ยถ้าเราไม่ขึ้นรถกอล์ฟนะ <laughs> เราต้อง เราต้องหิ้วกระเป๋าขึ้นไปจากตรงเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเช็คเอาท์เนอะว่าเดี๋ยวตีนขาดไงเราก็จะรอรถกอล์ฟ <laughs> นี่หลังนี้ก็เป็นส่วนตัวดีเนาะ
นะ
น่าจะเป็นหลังใหญ่หน่อยไหม ของเราอยู่นู้นนะ ข้างบนนู้นน่ะนู่นน่ะ
อันนั้นบ้านหลัง
เอออยู่ข้างล็อบบี้อะเนาะ นี่บ้านไก่นะไก่กลับบ้านยังมาดุนกันดีกว่า ไก่กลับบ้านยัง น่ารักจัง น่ารักไปอีกอ่ะ สะดุด กุ๊ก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 อยู่ไหมอ่ะไม่อยู่แน่เลยอ่ะ
ก็น้องอยู่นี่
น้องอยู่นู่นทุกตัวเลยเหรอ
ไม่รู้
เนี่ยบ้านไก่นะแล้วดูดีบ้านไก่ดอกไม้แบบดอกไม้น่ารักมากอ่ะ ไม่อยู่เลยอ่ะ <laughs> บ้านไก่ ซึ่งไม่มีไก่เนาะ แล้วไก่ไปอยู่ไหนหมด หืม ไก่ไปอยู่ไหนหมดจ๊ะ ฮะ น่ารักจังเลยอ่ะบ้านกุ๊กไก่ต้นไม้สองตัวเลยอ่ะน้อง พี่ไม่ได้รบกวนนะพี่แค่อยากดูน้องใกล้ๆน้องอย่าหนีพี่นะ น่ารักจังเลยลูก กุ๊ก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 ดูดิ น้องอยู่บนต้นไม้นะนี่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  กระโดดมานอนบนต้นไม้ อันนี้ไก่พันธุ์อะไรอ่ะ ไก่พันธุ์อะไรลูก <laughs> ไม่ตอบ พันธุ์อะไรไม่รู้ น่ารักสุดๆเลยรีสอร์ทน่ารักน่ารักนะแล้วรู้สึกมีกลิ่นด้วยนะแต่อันนี้น่าจะไม่มีกลิ่น บรรยากาศรวมๆระหว่างรอมื้อเย็นยังไม่ถึงเวลาเนาะ ไม่อยากกดดันพนักงาน <laughs> เซต น่าจะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็ชาบูเนาะเราสั่งเป็นเซตหมูเนาะเพราะว่ามีคนไม่ทานเนื้อ ซึ่งจริงแล้วเราก็ไม่ทานเนื้อ หน้าตาน่าทานนะ ผักดูสวยงามมากเลยเนาะ เนาะ เซตหมูพันสองจ้ะ เซตเนื้อจะมีวากิวเนาะ เห็นเขาบอกเนาะ พันห้า ประมาณนี้เลยอิ่มแน่นอน เดี๋ยวเราไปกินมื้อเย็นกันก่อนนะ อันนี้ก็กำลังเดินกลับห้องเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ เขาบอกว่า บางทีรีสอร์ทอาจจะมีไฟตกเนาะ เขาก็เลยให้ตะเกียงเรามาหนึ่งอันเนาะ ให้เราถือขึ้นห้อง นี่ดูทางไปห้องนู้น ห้องอยู่บนนู้นนะครับ คือดีแล้วที่เราไม่กินแอลกอฮอล์เนาะ คือเรา จริงๆแล้วอากาศอย่างนี้น่ากินเนาะ มันจะได้อุ่นๆใช่ไหม หนาวมากเลยนะ บอกเลย เขาว่าไม่ถึง ยี่สิบ องศาหรอก ก็คือพลาดหนึ่งก้าว
ตายได้
เจ็บ ตายไหมหรอ ไม่แน่ว่ะ เนาะ
รัก
ไม่แน่ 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 อันนี้เรามีผู้นำที่ดีเนาะ ผู้นำคอยถือตะเกียง นำทางส่องสว่างเราเนาะ เดี๋ยว อุ๊ย แม่มึง อุ๊ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเขามองไม่เห็นนะ
ค่ะ
เอาจริงๆ ไป ไปเลย ไป <laughs> เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เท้าแทบพลิกเลย หนาวจังเลย โอ้ย ใบกล้วยใหญ่มาก โอ้ย หนาวอยากแช่น้ำอุ่น แต่นึกถึงตอนขึ้นน้ำอุ่นแล้วทนไม่ไหวแน่
ตอนนี้ก็ต้อง
โอ้ย ตอนคืนนะ สวยอยู่นะ โอ้ย ล็อบบี้ ห้อง อยู่ใกล้กันมาก ถึงห้องแล้วจ้า จุ๊บ คืนนี้เราก็ไม่มีทีวีดูนะ ใช้ชีวิตคือใช้ชีวิตจริงๆ กุญแจอยู่ไหนนะ
ข้างหลัง
อุ้ยนั่งทับอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มาถือตะเกียงให้ไหม นี่เลย อาวุธ เดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำเนาะ เฮ้ยยังอาบไม่ได้หรอกเราอิ่ม
มาละ
อิ่มสิ ถึงกินน้อยเราก็อิ่มนะ อันนี้คือเขาให้เราเปิดค้างเลยเหรอ เราปิดไว้
อะอะไรอะปิดได้ปิดได้ค่ะเขาสอนวิธีเปิดเราเฉยๆเอาไว้ข้างนอกนะ
ตะเกียง อ๋อเหรอ เขาสอนวิธีปิดไหม
ก็หมุนไงคะ
เราก็จะหายอิ่มเมื่อไหร่เนาะ เราก็จะอาบน้ำนอน ประมาณนี้เลยวันนี้ ราตรีสวัสดิ์พบกันพรุ่งนี้พร้อมเบรกฟาสต์
Back in school, we passed each other by. Just two faces, no reason why. Never spoke, never shared a smile. Thought you'd be a stranger all my life. Then one day the past came back to me.
In a chat with friends from memories, I said hi just out of the blue. Had no clue what that hi would do. Who would have thought that always someone I barely knew would turn into the one I hold on to? From something small or something real, now you're the love I always feel. Through all the years, I still feel the same. You're the sunshine after every rain. So kind, so true, the calm in my days. You're my last and always. Ooh.
ซึ่งอาหารเช้าน่าจะเป็นข้าวต้มเนาะ เดี๋ยวไปดูว่าหน้าตาจะน่ากินขนาดไหน ตอนนี้เราก็จะไปหาทำเลนั่งเนาะ เดี๋ยวไปดูอาหารเช้ากันนะจ๊ะ ปลาอะไรไม่รู้ น่าไม่ใช่ปลาฮกเกะ <laughs> ใช่ปะ
ไม่นะ อืม
เราก็กำลังจัดเสร็จเนาะ ประมาณนี้เลยหน้าตา กับวิวนี้เนาะ ห้าสี่สามสองหนึ่ง เปิดแล้วนะ ว้าว อุ้ย ข้าวต้มต้องไอ้นี่แน่เลยอะ เป็นแบบเม็ดแตกๆอะใช่ป่ะ
เหรอน่ากิน
ฮะ
น่ากิน
แล้วเราก็จะมากินอาหารเช้ากันนะ อร่อยแน่นอนไม่ต้องห่วง จบการรีวิว